สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV การเมืองเชิงเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเปรียบเทียบอย่างผิวเผิน ผมจะได้ยินจากมวลชนคนเสื้อแดงจากฐานเสียง หรือแม้กระทั่งจากนักการเมืองของฝั่งที่อยู่ในฝั่งประชาธิปไตยพยายามที่จะบอกกับผมว่าจริงแล้วถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยทำ comparative political analysis ในรายการ The Daily Dose ควรจะเปรียบเทียบดรทักษิณชินวัตรกับนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับว่าเป็นนักธุรกิจที่เป็นคนนอกแล้วเข้ามาเล่นการเมือง แล้วก็มีบุคลิกที่คล้ายๆกัน แต่เอาจริงๆ ผมคิดว่าการเปรียบเทียบถ้าจะทำ comparative political analysis ในรายการนี้เนี่ยการเปรียบเทียบทรัมป์กับคุณทักษิณนั้น มันง่ายเกินไป มันง่ายเกินไป และเอาจริงถ้าลงรายละเอียดนั้น ประวัติในการทำธุรกิจของทั้งสองคนก็ไม่เหมือนกัน นะครับบทบาททางการเมืองที่เข้ามาในนโยบายก็ไม่ได้คล้ายกันเลยด้วยซ้ำไป นะเพราะฉะนั้นมันมีมุมที่เปรียบเทียบได้แต่ผมคิดว่ามันเป็นการเปรียบเทียบ แบบผิวเผินแล้วก็ฉาบฉวย เพราะฉะนั้นผมนำเสนอประเด็นที่เวลาผมเปรียบเทียบท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับนายโดนัลด์ทรัมป์นะผมเปรียบเทียบในวิธีการพูด วิธีการใช้คำพูดแล้วก็สไตล์แล้วก็บุคลิก ในการ อธิบายแต่ประเด็นกับสื่อนะฮะ ในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้สื่อข่าวประจำ ทำเนียบเนี่ยตรงเนี้ยคล้ายกันนะครับ โดยที่อำนาจในการบริหารประเทศเนี่ยแตกต่างกันอันนี้แน่นอนนะครับแล้วก็เวลามีความพยายามที่จะเปรียบเทียบการใช้มาตรา 44 ไปถึงอำนาจของประธานาธิบดีทรัมป์ผมก็บอกด้วยซ้ำไปว่ามันต้องแยกแยะแล้วก็มันไม่ต่างกันอำนาจในมาตรา 44 นะมันครอบคลุมถึง ฝ่ายตุลาการด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบไปถึงกรณีของทรัมป์ก็ไม่ได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าคล้ายกันและใน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตัวของสองคนนี้แต่ว่าเกี่ยวกับ ที่มาของอำนาจที่มาของอำนาจในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคุณสามารถเข้าถึงตำแหน่งบริหารสูงสุด ของฝ่ายบริหารได้โดยกระบวนการซึ่งมาจากการเลือกตั้งเท่านั้นและเป็นที่ยอมรับของประชาชนส่วนในไทยเนี่ยคุณสามารถเข้าถึงอำนาจได้โดยการทำรัฐประหารและเป็นที่ยอมรับของประชาชน ฝ่ายหนึ่งในประเทศได้ฝ่ายขวาจัด ที่ยังสนับสนุนให้มีการเข้าถึงอำนาจในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเอาตามวัฒนธรรมประเพณีในการเข้าถึงอำนาจทรัมป์เนี่ยเขาก็มาตามกลไกตามปกติ และพลเอกประยุทธ์ก็มากลไกตามปกติในวัฒนธรรมของระบบการเมืองไทย ซึ่งรวมเข้าไปด้วยนะฮะสูตรในการเข้าถึงอำนาจโดยการทำรัฐประหาร นะโดยวัฒนธรรมการเมืองไทยนั่นเป็นสิ่งที่ยอมรับกันมาหลายยุคหลายสมัยโดยสถาบันหลักๆของชาติและยอมรับกันในหมู่ประชาชนที่สนับสนุนการยึดอำนาจ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่า ประชาชนถึงเวลาไม่เอาพลเอกประยุทธ์หรือไม่เอาโดนัลด์ทรัมป์แล้วจากการซาวเสียงในโซเชียลมีเดียหรือซาวเสียงในสื่อกระแสหลักที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์ในสหรัฐหรือแม้กระทั่งถ้าคุณเช็คโซเชียลมีเดียกระแสในการต่อต้านคสช.ต่อต้านพลเอกประยุทธ์ต่อให้มันดูเหมือนว่าเยอะเอาจริงๆผมสรุปในวันนี้ว่าตราบใดที่ฐานเสียงฝ่ายขวา ซึ่งในสหรัฐเนี่ยฝ่ายขวาก็เป็น Republican สุดโต่งนะกลุ่ม Tea Party อะไรก็ว่ากันคนผิวขาวที่ไม่มีงานทำ ในมลรัฐที่อยู่ทางตอนกลางของประเทศหรืออยู่ทางตอนใต้ของประเทศถ้าฐานเสียงของทรัมป์ยังแน่นทรัมป์ก็ไม่ไปไหนหรอก ต่อให้มีการชุมนุมเป็นล้านคนเช่นเดียวกันเช่นเดียวกันถ้าคุณดูในกรณีของท่านพลเอกประยุทธ์ฐานเสียงเอาง่ายๆฐานเสียงของคนที่ปกติแล้วอาจจะออกไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์ คนซึ่งปกติแล้วอาจจะเคยไปชุมนุมเป่านกหวีดกับกปปส.คนซึ่งปกติแล้วอาจจะเคยเห็นด้วยกับแนวทางและหลักการในการเคลื่อนไหวของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยฐานเสียงฝ่ายขวานั้นในเมืองไทยตราบใดที่ยังสนับสนุนการทำงานของบิ๊กตู่อยู่ บิ๊กตู่ก็ยังอยู่ไปได้เรื่อยๆคะแนนนิยมเรตติ้งอาจจะดูเหมือนตกในบางช่วง เหมือนกับกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์โดนัลด์ทรัมป์ในหลายๆเรื่องซึ่งไม่ควรจะทำแต่เอาจริงๆแล้วฐานเสียง Republican ฝ่ายขวาที่เลือกเข้ามาหรือฐานเสียงในเมืองไทยฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายขวาในประเทศไทยฝ่ายกปปส.ฝ่ายพันธมิตรฝ่ายประชาธิปัตย์สุดโต่งซึ่งอาจจะมองว่า บุคลากรทางการเมืองอื่นที่เคยมีในอดีตไม่ได้เป็นทางเลือกต่อไปตราบใดที่ฐานเสียงฝ่ายขวาสุดขั้วอนุรักษ์นิยมแบบนั้นยังสนับสนุนท่านพลเอกประยุทธ์อยู่ ในที่สุดแล้วการอยู่ในอำนาจมันเป็นสิ่งที่ยังทำได้ต่อไปโดยที่ไม่ได้ฝืนกระแสประชาชนสักเท่าไหร่แน่นอนการวิพากษ์วิจารณ์การที่สื่อลงทุนลงแรงในการที่จะจัดหนักเพื่อให้เอาคนออกจากตำแหน่งให้ได้เนี่ยมันก็มีในอเมริกานะครับถ้าคุณดูการรายงานข่าวของ MSNBC ก็มีรายการข่าวเชิงวิเคราะห์แบบที่จัดเต็มรัฐบาลทรัมป์เนี่ยหลายรายการ ตอนเช้าก็จะมีรายการ Morning Joe นะครับ Morning Joe เนี่ยนะครับมีรายการซึ่งผู้ดำเนินรายการก็จัดเต็มทรัมป์ทุกวัน นอกเหนือไปจากนั้นมีรายการของเรเชลแม่ดาวซึ่งเพิ่งเอาเอกสารภาษี ของทรัมป์มาเปิดเผยจากปี 2005 จัดเต็มอยู่ตลอดนะฮะถ้าคุณอ่านหนังสือพิมพ์ New York Times เนี่ยอ่านไปเรื่อยๆคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่มีความคิดความอ่านคนที่มีการศึกษาเนี่ยคนที่มีแนวคิดแบบเสรีนิยมหน่อยเนี่ยไม่น่าจะยอมรับกับสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ เพราะฉะนั้นทัศนคติของคนที่มีการศึกษาในกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่ Republican สุดโต่งจริงๆไม่ใช่ชนชั้นนายทุนที่ได้ประโยชน์จากรัฐบาลในทำเนียบขาวในวันนี้เขาจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงที่ยังมีประชาชนที่สนับสนุนทรัมป์อยู่ คล้ายๆกับเวลาคุณไปพูดกับคนที่มีความคิดความอ่านหัวเสรีในประเทศไทยเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่ามันเป็นไปได้อย่างไรที่ยังมีฐานเสียงฝ่ายขวาสุดขั้วอนุรักษ์นิยมที่ต้องการรักษาโครงสร้างอำนาจเดิมที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ย คุณจะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมฝ่ายนั้นยังหนุนรัฐบาลนี้อยู่แต่ว่าเอาจริงๆแล้วฝ่ายนั้นเขายังหนุนอยู่เหมือนกับในกรณี ของฝ่าย GOP สุดขั้วยังหนุนทรัมป์ให้อยู่ในตำแหน่งต่อไป สื่อที่สนับสนุนให้อำนาจรัฐยังคงอยู่ต่อไปในอเมริกาก็มี ต่อให้มี MSNBC หรือ New York Times ไม่ว่าจะแรงขนาดไหนมันก็ยังมี Fox News มันมีรายการอย่าง Fox and Friends ที่ทรัมป์ชอบดู มันมีรายการเล่าข่าวเชิงวิเคราะห์ที่ทำ propaganda ให้คนสนับสนุนทรัมป์อยู่ต่อไปได้ตราบใดที่สื่อเล่นบทบาทนี้รวมทั้งสื่อกระแสหลักด้วย และสื่อกระแสรอง alternative สื่ออย่างเช่นอย่าง Breitbart เนี่ย Breitbart ซึ่งผู้บริหารเข้าไปร่วมงานทรัมป์เนี่ย Breitbart ก็มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารซึ่งเทียบเท่าเหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนกับวิทยุท้องถิ่นของไทยอ่ะ นะเหมือนวิทยุท้องถิ่นหรือ local radio ในอเมริกาก็มีเนี่ย คือคุณมีการเจาะทำ propaganda เพื่อให้คนสนับสนุนผู้นำฝ่ายขวาให้อยู่ในอำนาจต่อไปตราบใดที่มันเป็นอย่างนั้นและช่วงหลังเขาจัดหนักพอลไรอันด้วยซ้ำไปเพราะว่าเป็น Republican ที่เป็นประธานสภาแล้วก็สุดขั้วไม่พอเนี่ย ตราบใดที่เป็นอย่างนี้ยาก ที่คุณจะสามารถบ่อนทำลายให้ฐานเสียงของผู้นำฝ่ายอนุรักษ์นิยม สามารถ หมดศรัทธากับผู้นำอนุรักษ์นิยมคนนั้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมพูดถึงท่านพลเอกประยุทธ์ในรายการนี้เนี่ยผมซาวเสียงจากโซเชียลมีเดีย แล้วก็สื่อที่มีหัวเสรี ผมดูเว็บไซต์ข่าวต่างๆแล้วผมเห็นวิธีการวิพากษ์วิจารณ์ที่เขามีต่อคสช.แต่ท่าน และสำหรับท่านนายก แต่ว่าในขณะเดียวกันผมเข้าใจดีว่า ความเป็นจริงถ้าคุณไปดู วิธีการรายงานข่าวของสื่อกระแสหลักในประเทศไทย มันไม่ถึงขั้นที่มีแบบ Fox มันก็อาจจะมีถ้าเทียบจริงๆคือ T-News คล้ายๆ Fox แต่ว่า คุณยังเห็น โครงสร้างของการทำงานของสื่อซึ่งทำให้คนนั่งคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ว่า ยังไงยังไงเนี่ย บุคลากรทางการเมืองซึ่งเป็นผู้นำของฝ่ายขวาในประเทศเนี่ยยังสามารถตอบสนองความต้องการของฝ่ายขวานั้นต่อไปและตราบใดที่เป็นอย่างนั้น ซึ่งอันนี้จะรวมถึงการ ไล่บี้เก็บภาษีอดีตนายกทักษิณให้ได้เนี่ยนะฮะแม้กระทั่งเรื่องนี้เนี่ยตราบใดที่เป็นอย่างนั้นและสามารถตอบสนองความต้องการของฝ่ายขวาต่อไปได้การอยู่ในอำนาจอย่างมีความ popular ในระดับหนึ่งเนี่ย มันก็ยังทำได้ต่อไปนะฮะต่อให้มันอาจจะขัดต่อ หลักความเชื่อของสื่อ ที่มีหัวเสรีเวลาพูดถึงสถานการณ์ ทั้งหมดนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาต่อครับสักครู่ครับเดี๋ยวครับ อารมณ์ต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์ก็ทำกันเต็มที่นะครับ เมื่อคืนนี้รายการของเรเชลมาดาวก็นำเอกสารซึ่งเธอได้รับจากเว็บไซต์ DC Report คนไหนอยากติดตามข่าวสารในกรุงวอชิงตันก็ต้องดู dcreport.org นะครับแม่ดาวก็ได้เอกสารมาเป็น สำเนาเอกสารการเสียภาษีของโดนัลด์ทรัมป์นะฮะสองใบด้วยกันนะครับ เธอก็บิวอารมณ์ของผู้ชมเต็มที่ แล้วก็เปิดเผยเอกสารการจ่ายภาษี ปรากฏว่าข้อมูลมันก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับทรัมป์นั้นจ่ายภาษีในปี 2005 2005 นะฮะ 10 กว่าปีมาแล้วเนี่ยนะครับทรัมป์จ่ายภาษี 38 ล้านดอลลาร์ จากรายได้ในปีนั้น 150 ล้านดอลลาร์ ไม่มีข้อมูลอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนัก แต่ว่าก็เป็นเอกสารภาษีที่ได้มีการ หลุดออกมาหรือ leak ออกมานะปล่อยให้หลุดออกมา คนไหนสนใจอยากรู้ว่าเอกสารการจ่ายภาษีในสหรัฐมันมีหน้าตาเป็นอย่างไรก็ไปดูกันได้นะครับ ผมจะให้ทีมงานเอาลิงก์กันนี้ไปโพสต์ไว้ที่แฟนเพจนะครับ อันนี้เป็นสำเนานะฮะเป็นไฟล์ PDF นะครับก็อ่านดูกันได้ ยังไม่ใช่ฉบับเต็ม เขาปล่อยออกมานิดเดียว อีกสักพักคงมีมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ดูเหมือนว่าส่วนหนึ่งของรัฐราชการรัฐพันลึกในสหรัฐนั้นก็พร้อมที่จะเล่นงานทรัมป์คืออย่างนี้ ผมใช้คำว่ารัฐพันลึกในวันนี้ ผมใช้คำว่ารัฐราชการก็ได้ ผมใช้ที่สตีเวนแบนนอน ของไบรท์บาร์ที่ปรึกษาทรัมป์เขาใช้ก็ได้เขาเรียกว่า administrative state โครงสร้างในการบริหารงานแผ่นดินโดยที่ไม่ได้ขึ้นกับผู้นำ ขององค์กร ซึ่งเชื่อมโยงกับประชาชน อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมบอกรัฐราชการหรือรัฐพันลึก ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายนะฮะ ถ้าเกิดรัฐราชการและรัฐพันลึกนั้น ไม่ได้เข้ามาก้าวก่ายการทำงานของฝ่ายบริหาร แล้วก็พยายามที่จะมีบทบาทในการลดอำนาจนายกรัฐมนตรี หรือประธานาธิบดี หรือในการถอดถอนบุคลากรทางการเมือง ซึ่งฝ่ายบริหารซึ่งมาจากการเลือกตั้งเขาแต่งตั้งเข้ามาเนี่ยตราบใดที่มันเป็นแค่นั้น และเป็นการทำงานภายใต้การบังคับบัญชา การที่มีรัฐพันลึกหรือ administrative state มันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เสียหายมากนัก นะฮะ แต่ว่าคุณเห็นปฏิกิริยาตอบโต้ทรัมป์จาก รัฐพันลึกในแบบนี้ โดยที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยปล่อยเอกสารการจ่ายภาษีหลุดออกมา เพราะเขาต้องการให้โลกเห็นว่าทรัมป์เนี่ยจ่ายภาษีเท่าไหร่ตามที่เป็นสิ่งที่เรียกร้องโดยสื่อและประชาชน ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นการแบบเลยเถิด นะมันไม่เลยเถิดขนาดรัฐพันลึกในตุรกีหรืออียิปต์ นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ในกรณีของ การกล่าวหาว่ามีรัฐพันลึก และการที่แบนนอนไปพูดในงาน CPAC ว่ามันมี administrative ที่จะต้องทำลาย มันทำให้เดวิดเรมเนก นักเขียนชื่อดังของนิตยสาร New Yorker เขียนบทความนี้เกี่ยวกับคอนเซปต์รัฐพันลึก โดยที่เดวิดเรมเนกเนี่ยสรุปคล้ายๆกับที่ผมสรุปตั้งแต่วันอังคารที่ผมพูดถึงประเด็นนี้ว่า Deep State เนี่ยมาจากประเทศอะไรนะฮะผมอ่านให้ฟังแล้วเดี๋ยวผมจะแปล Deep State comes from the Turkish นะ Derin Devlet, a clandestine network including military intelligence officers along with civilian allies, whose mission was to protect the secular order established in 1923 by the father figure of post-Ottoman Turkey, Mustafa Kemal Ataturk. It was behind at least four coups. It surveyed and murdered reporters, dissidents, communists, Kurds, Islamists. The deep state takes similar form in Pakistan and its powerful intelligence service, the ISI, and in Egypt, where the military establishment is tied to some of the largest business interests in the country. รัฐพันลึกเนี่ยมันเกิดขึ้นจากคำศัพท์ภาษา ตุรกี ภาษา Turkish Derin Devlet ซึ่งเป็นเครือข่ายทหารและเป็นเครือข่ายคนที่ทำงานด้านข่าวกรองที่เป็น spy แล้วก็เป็นพันธมิตรที่เป็นพลเรือน ที่มีภารกิจในการรักษารัฐฆราวาสที่ตั้งขึ้นมาในปีคศ 1923 โดยผู้นำผู้ก่อตั้งประเทศบิดาของประเทศ กามาลออโตเทิร์ก ในกรณีเดียวกันถ้าคุณไปดูถึงรัฐพันลึกในประเทศอย่างปากีสถาน ก็จะเชื่อมไปถึงองค์กรข่าวกรองใหญ่ ISI ในอียิปต์ก็มีนะฮะเครือข่ายธุรกิจของทหาร แล้วก็องค์กร ทางด้านตุลาการ แต่ว่ารัฐพันลึกนี้เนี่ยเรมเนกเขาเขียนแล้วก็สรุปให้ฟังว่ารัฐพันลึกนี้เนี่ยอย่างในตุรกีเนี่ยผู้นำคนปัจจุบันซึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ยก็สามารถกำจัดอิทธิพลของรัฐพันลึกไปได้แล้ว ซึ่งสะท้อนออกมาให้เห็นว่าความพยายามที่จะยึดอำนาจในตุรกีรอบที่แล้วเนี่ยก็พัง ล้มเหลวทำไม่ได้ รัฐพันลึกที่มีการพูดกันถึงนี้เนี่ยมันเป็นรัฐพันลึกที่ ในสหรัฐเนี่ยไม่มี ในสหรัฐเนี่ยถ้าคุณเห็น Rex Tillerson ที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขาปลดเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงเนี่ย เพียบเลยปลดเลย ถ้ามีรัฐพันลึกจริงเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์สั่งให้รัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยสั่งย้ายอัยการเนี่ยไล่ออกวันเดียว 46 คนเนี่ยทำไม่ได้หรอก นะรัฐพันลึกแบบที่แบนนอนคิดว่ามีเนี่ยมันมี ในไทยเนี่ยมีรัฐพันลึก ในตุรกีเนี่ยยังมีเหลืออยู่บ้าง ในอียิปต์มีอยู่และรัฐพันลึกเป็นอำนาจนำในตุรกี มันไม่ลึกด้วยซ้ำไป มันตื้นขึ้นมาได้เห็นเลย นะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่จะแตะนะฮะคือเรื่องประเด็นเมื่อกี้นี้ที่เราแวบไปดูนิดหนึ่งเรื่องของตุรกีแล้วก็บัลแกเรียอันนี้เป็นประเด็นข่าวซึ่งผมคิดว่าผมแค่แนะนำให้ท่านผู้ชมไปติดตามกันต่อไป เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย NBC News ก็รายงาน แล้วผมก็ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสงสารผู้ลี้ภัยที่กลายมาเป็นเหยื่อของทหาร นอก ใช้คำว่านอกราชการหรือนอกรีตดีคือทหารที่แบบอาสาสมัคร แล้วบางทีก็เป็นภาคประชาสังคมกันเองที่เกลียดผู้ลี้ภัย แล้วไม่ต้องการให้มีผู้ลี้ภัยเดินทางจากซีเรียผ่านตุรกีเข้ามา แล้วเข้ามาในประเทศอื่นในยุโรปตะวันออก NBC News รายงานและเป็นรายงานพิเศษน่าเข้าไปคลิกอ่านดู ว่ามันมีกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ paramilitary หรือ volunteer services เป็นอาสาสมัครที่เข้ามาบริการประชาชน โดยการอ้างว่าตนเองต้องการจัดระเบียบไม่ให้ผู้ลี้ภัยเข้ามาในบัลแกเรีย โดยที่คุณมีเห็นกลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่า vigilante vigilante นี่คือทำตัวเป็นแบทแมนซูเปอร์แมนนะฮะเข้ามาพิทักษ์กฎหมายเองอะไรเงี้ย แล้วก็คอยจับคนที่ลี้ภัยผ่านพรมแดนระหว่างตุรกีกับซีเรียเข้ามาแล้วพอเข้ามาได้จากซีเรียมาถึงตุรกีก็เดินทางจากตุรกีเข้ามาในบัลแกเรีย ก็กลุ่มนี้เขาถือว่าภาครัฐไม่สามารถทำงานได้เข้มข้นอย่างเต็มที่เขาก็เลยจัดหนักเองก็มีการจับกลุ่มผู้ที่พยายามเข้ามาลี้ภัย ในการเดินทางเข้ามาผ่านตุรกีเข้ามาในบัลแกเรียถึง 35 คนนะฮะ นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ผมรายงานให้ทราบนะครับ แนะนำให้ไปอ่านเต็ม ท้ายนี้พูดถึง Arnold สวอร์เซเนเกอร์และโดนัลด์ทรัมป์ ก็เป็นคู่หูซึ่งไม่เป็นคู่หูกันอีกต่อไป ตอนนี้ Politico รายงานว่า Arnold เนี่ย ตอนแรกเขารายงานว่า Arnold สนใจที่จะลงสมัครเป็น ไม่ใช่เป็นผู้ว่าการรัฐ California เขาเคยเป็นผู้ว่าการรัฐไปแล้ว แต่ว่าอาจจะเป็นสมาชิกวุฒิสภา ไปแลกสักสองสามหมัดกับโดนัลด์ทรัมป์ในวุฒิสภาสหรัฐได้ ปรากฏว่ากระแสข่าวที่รายงานล่าสุดคือ Arnold เองเนี่ยปฏิเสธฮะ Arnold บอกว่ายังไม่พร้อมและก็ไม่สนใจที่จะเป็นสว Schwarzenegger for Senate หรือเปล่าจะได้เห็นไหม ทุกคนอยากเห็นเพราะว่าทรัมป์ตอนหลังเนี่ยไปพูดพาดพิง Schwarzenegger เยอะใช้ Twitter ว่า Schwarzenegger ทำให้เรตติ้งของ Celebrity Apprentice ตกนะฮะจน Schwarzenegger ก็ลาออกจาก Celebrity Apprentice รายการที่โดนัลด์ทรัมป์ยังเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ เอาแค่ตอนนี้คือว่า Arnold ยังไม่ลงการเมือง ยังไม่ลง Celebrity Apprentice เขาไม่จัดและรายการนี้ทรัมป์ยังเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ ออกอากาศทาง NBC ในสหรัฐ ไม่เป็นผู้ดำเนินรายการ Celebrity Apprentice แล้วก็ยังไม่ลงสมัครเป็นสวสำหรับอดีตผู้ว่าการรัฐ California Mr. I'll be back Arnold Schwarzenegger ยังไม่กลับมาเล่นการเมืองนะครับ ทั้งที่สื่อกระแสหลักในสหรัฐก็เรียกร้องเหมือนกัน พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับ ยังมีอีกหลายประเด็นครับ
มูลนิธิไทยคม ให้โอกาสสร้างอนาคต ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อีกเกมที่คุณต้องดูให้ดีๆสำหรับคนที่ติดตามข่าวการเมืองในสหรัฐในกรณีของทรัมป์เนี่ยนะครับก็คือว่าต้องดูว่าคนที่อยู่ล้อมรอบทรัมป์อย่างแบนนันที่ผมเคยได้แนะนำให้รู้จักแล้วเนี่ย ต้องการที่จะเลื่อยเก้าอี้เลื่อยขาเก้าอี้ของประธานสภาสหรัฐหรือเปล่า คือพอลไรอันเป็นประธานสภานะสภาคองเกรสเนี่ยเป็นประธานสภานิกสภาผู้แทนราษฎรของเขา แล้วที่ปรึกษาโดนัลด์ทรัมป์ต้องการเลื่อยเก้าอี้เขาให้สื่อในเครือนะก็คือแบนนันให้สื่อในเครือซึ่งคือไบรท์บาร์เนี่ย ปล่อยคลิปการให้สัมภาษณ์ของไรอันซึ่ง พูดจาแบบหยาบคายพาดพิงโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงหาเสียงเนี่ย นะโจมตีทรัมป์ในช่วงหาเสียงเนี่ยปล่อยคลิปนี้ออกมา มันก็สะท้อนว่าคนที่อยู่ล้อมรอบทรัมป์ตอนนี้ พร้อมที่จะ แทงพอลไรอันจากข้างหลัง นะฮะซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกนะสำนวนภาษาอังกฤษว่า the knives, knives ที่แปลว่ามีดเนี่ย are out นะฮะก็ดูเหมือนว่ามีความพยายามที่จะเสนอชื่อประธานสภาคนใหม่ ควรจะมีประธานสภาคนใหม่ไหมก็ไม่ควรจะมีหรอกเอาจริงๆ หลังจากโดนัลด์ทรัมป์ไป ซึ่งอาจจะเป็นในปี 2020 หรือในปี 2024 มันก็ต้องมีบุคลากรทางการเมืองใหม่ๆนะปัญหาของพอลไรอันคือตอนที่เขาหนุ่มๆเนี่ยเขาอ่านหนังสือของแอนไรน์มากเกินไป ไอน์แรน คนไหนอยากรู้ว่าหลักความคิดในการ ลดการใช้จ่ายของภาครัฐ ไม่ช่วยเหลือคนยากคนจน เก็บภาษีน้อยๆทำไมหลักการพวกนี้มัน work มันดีเนี่ยลอง search Google search นะ AYN แล้วก็ RAND Ayn Rand ไรอันโตขึ้นมาด้วยการอ่านหนังสือของ Ayn Rand ก็เลยเชื่อว่ารัฐควรจะมีบทบาทน้อยๆ ไม่ต้องช่วยเหลือคนยากคนจนนะเขาได้ดีใจว่า โครงการประกันสุขภาพถ้วนหน้าของบารักโอบามาเนี่ย จะลดภาระรายจ่ายของรัฐเป็นสิ่งที่ดีนะโยกการใช้งบประมาณไปที่ระดับมลรัฐ แล้วก็คุมการเติบโตของงบประมาณนั้น ไรอันตื่นเต้นกับเรื่องนี้มาก แต่เอาจริงๆมันเป็นปัญหาสำหรับคนยากคนจนไง เพราะว่าการไปหาหมอในอเมริกามันเป็นสิ่งที่แม้กระทั่งชนชั้นกลางยังทำไม่ได้ Politico รายงานแล้วก็สื่อกระแสหลักก็รายงานกันหมด จนถึงขั้นที่สส Republican กันเองก็รับไม่ได้กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น วิธีเดียวที่จะตอบโต้การคำนวณข้อมูลขององค์กรซึ่งมีชื่อว่า CBO เนี่ยเขาเรียกว่า Congressional Budget Office เนี่ย ซึ่งเป็นองค์กรที่มีความเป็นกลางนะฮะและผู้บริหารก็ไม่ใช่เดโมแครตนะฮะผู้บริหาร CBO ก็เป็นคนที่รัฐบาลนี้ปล่อยให้อยู่ในอำนาจนะครับไม่ใช่คน Republican จ๋าๆหรอกแต่ว่าก็เป็นคนที่รัฐบาลนี้โอเคด้วย เขาก็คำนวณตัวเลขออกมา ว่าตกลงแล้วเมื่อมีการใช้กฎหมายฉบับใหม่ The American Health Care Act แทน the ACA หรือ Affordable Care Act ของโอบามาเนี่ย จะทำให้คนนั้น ไม่มีประกันสุขภาพเนี่ย ในปี 2018 จะไม่มีประกันสุขภาพถึง 14 ล้านคน ในปี 2020 ไม่มีประกันสุขภาพถึง 20 ล้านคน ในปี 2026 จะไม่มีประกันสุขภาพถึง 24 ล้านคน คือจะมี 24 ล้านคนเพิ่มขึ้นมาที่ ไม่สามารถ มีเงินพอที่จะซื้อการประกันสุขภาพได้ การไม่มีประกันสุขภาพในสหรัฐเนี่ยเทียบเท่าก็คือแบบคือตายอะฮะไปตายเอาดาบหน้าฮะ เพราะการไปหาหมอในอเมริกามันทำไม่ได้ มันแพงเกินไปสำหรับไม่ใช่คนยากคนจนนะ คนชนชั้นกลางฮะ ตอนที่ผมไปเรียนอเมริกาเนี่ย ผมไม่สามารถไปหาหมอได้นะฮะ ผมเก็บเวลาผมป่วยผมเป็นอะไรทำแม้กระทั่งทำฟันเนี่ยบินกลับมาถูกกว่า บินกลับมาซื้อยาถูกกว่าไปซื้อยาในอเมริกาแล้วก็ไปหาหมอในอเมริกา มันขนาดนั้นมันแย่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งตัวเลขของทำเนียบขาวเองจากการรายงานของ Politico เว็บนี้ล่าสุดเนี่ยตัวเลขของทำเนียบขาวเองก็ยอมรับว่าจะมีผู้ที่ตกจากการได้สิทธิ์ในการรับประกันสุขภาพเนี่ย มากกว่าตัวเลขที่ CBO คำนวณมาซะอีก นะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยที่เขาเปลี่ยนโครงการการที่จะบังคับให้คนซื้อประกันสุขภาพ ผ่านตลาดที่รัฐบาลสร้างขึ้นมา แล้วก็จะเป็นการคืนภาษีเนี่ย มันเป็นการหาช่องโหว่ทางกฎหมายในการเสนอวิธีการในการให้เครดิตทางภาษีหรือ tax credit ให้กับคนที่มีรายได้สูงเท่านั้นนะอันนี้ก็โดนแฉพอโดนแฉอย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่ายิ่งสะท้อนได้เลยว่า Republican ที่เป็นอย่างนี้มันเป็น Republican แบบที่ตอบสนองความต้องการของรัฐบาลที่เรียกได้มากขึ้นเรื่อยๆว่าเป็นรัฐบาลของ plutocrat plutocracy คือเข้าไปเพื่อช่วยเหลือ คนร่ำคนรวย คืนเครดิตภาษีให้กับคนร่ำคนรวย แต่ว่าคนยากคนจนคนชนชั้นกลางจะตกจาก การได้สิทธิ์ในการประกันสุขภาพ แบบที่ราคาที่เขาพอจ่ายได้ถึง 24 ล้านคนเนี่ยภายใน 8 ปีเนี่ยถ้าคุณทำอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นรัฐบาล plutocrat ไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทรัมป์ได้ละเมิดในวันนี้ก็คือว่าเขารู้กันอยู่แล้วว่ารัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งในสหรัฐมันก็เชื่อมโยงกับนายทุน แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะมาในคราบของความพยายาม ที่จะช่วยเหลือนายทุน แต่ว่าก็ช่วยเหลือคนจนกำลังดี ให้ไม่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันทั่วประเทศ คือคืนภาษีให้กับคนร่ำคนรวยมันก็ทำกันใช่ไหม tax credit อะไรประมาณนี้ลดภาษีให้กับคนที่มีรายได้สูง อันนี้เป็นสิ่งที่พรรค Republican เสนอในสภาก็ทุกคนก็คิดอยู่แล้วว่าคงทำอย่างนั้น แต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปลดสวัสดิการด้านประกันสุขภาพสำหรับคนยากคนจนได้ไหม Republican อยู่มาได้โดยตลอด เพราะว่าเขาไม่เอารัฐสวัสดิการแบบฝ่ายซ้ายซึ่งชอบสวัสดิการนิยม เขาไม่เอาแบบ socialist สังคมนิยมแบบพรรคเดโมแครต Republican อยู่มาได้ เพราะว่าเขาใช้นโยบาย ที่ภาครัฐต้องช่วยเหลือประชาชน แต่ในขณะเดียวกันลดภาษีให้กับคนร่ำคนรวย มีสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น ความเมตตาธรรม เมตตาธรรมเนี่ยมันทำให้คนอย่างบุชเนี่ยยังพอไปได้ นะถ้าพูดถึงเรื่องของนโยบายการเมืองในประเทศไม่ว่าจะทำแย่ขนาดไหนในนโยบายการเมืองต่างประเทศ รวมไปถึงการทารุณกรรมนักโทษและสงครามในอิรัก แต่ถ้าเกิดในยุคของทรัมป์เนี่ยเป็น Republican ที่ไม่มีเมตตาธรรมเนี่ย คราวนี้อยู่ยาก ช่วยเหลือคนรวยมันอย่างหนึ่ง อันนั้นเป็นสิ่งที่คนคาดอยู่แล้วว่าจะได้เห็นในการลดภาษีให้กับคนร่ำคนรวย แต่ว่าถ้าช่วยเหลือคนรวยแล้วเสร็จแล้วคนจน 20 ล้านคนไม่มีประกันสุขภาพขึ้นมาเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ที่ทำให้รัฐบาลทรัมป์น่าจะ อยู่ได้ยากในสายตาของแม้กระทั่ง Republican กันเองและคนทั่วไปนะฮะ ประมาณนี้แค่นี้กับประเด็นนี้ และนี่ก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ